มีภาษาอังกฤษภาษาไทยด้วยภาษาไทยก็ขุนดงเลยนะครับ นะ นี่ภาษาไทยนะครับ สีดำก็มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยครับ ปกติจะมีสีขาวแต่หมดไปนานแล้วนะสีขาวเนี่ยนะครับ นะครับ ผมชอบใส่สีดำครับ ผมชอบใส่สีดำฮะ ปกติจะชอบใส่เสื้อกั๊กอยู่แล้วครับ ปกติจะใส่เสื้อกั๊กอยู่แล้วครับ ใส่เสื้อกั๊กก็ กระเป๋ามันใส่ได้เยอะนะกระเป๋ามี มีสี่ใบห้าใบหกใบเลยครับกระเป๋า หกเจ็ดแปดใบเลยล้วงล้วงกระเป๋าได้ด้วยนะครับล้วงกระเป๋าได้ด้วย ที่สำคัญซ่อนข้าวหลามได้ด้วย ข้าวหลามใส่กระเป๋าบนกระเป๋าล่างได้นะ แต่ส่วนใหญ่จะใส่กระเป๋า กระเป๋าข้างล่างเข้าไว้ ครับสวัสดีครับ อากาศหนาว สมัยก่อนเนี่ยพออากาศหนาวเราก็จะผิงไฟนะ จะผิงไฟขอบคุณครับคุณ ชื่ออะไร คุณการ คุณการกบมั้งครับให้เงินมา ร้อย ฮะ ร้อย ยู เอส เหรอ โอ้โห
สามพันห้า
ใช่เหรอครับ แม่ ขอบคุณมากครับ ชื่ออะไรนะ คุณการ ไอ้เราภาษาอังกฤษมันก็เขียนเรียงๆกันมาขอบคุณมากครับคุณการครับขอบคุณนะครับ ให้มาร้อยร้อย ยู เอส เลยขอบคุณมากครับ
อยากซื้อ หมวกหมวกเดี๋ยวเลยไปเอา
ขอขอบคุณครับ
มีคนอยากได้หมวก
ฮะ
สั่งในเพจได้นะคะ ทักมาในเพจ เสื้อก็มีนะคะ
ร้อยเหรียญ โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณการครับ น่าจะเป็น เอฟ ซี ที่ อ๋อคุณเกณฑ์คุณเกณฑ์โบ คุณเกณฑ์ โบ บายาอ๋อครับครับครับน่าจะอ่านเกณฑ์โบบายานะฮะขอบคุณมากครับนะฮะ กรุณาให้รางวัลผมมาร้อย ยู เอส เลยนะฮะ หนึ่งร้อย ยู เอส เลย
มีสองสีนะคะ สีนี้ก็สวย หมวกนะ ทักเพจใจเย็นๆค่ะสีนี้สวย
สี
ไม่ได้เป็นสีขาวนะเป็นสี
สีครีมฮะ
ครีม
มีสีขาวกับสีครีมครับ อันนี้
ดำกับครีมหรอขาวไม่มีค่ะ
ดำกับครีมดำกับครีมขาวมีอยู่
หมด
หมดขาวหมดครับ ไอ้นี่มัน สั่งยากเหลือเกินเลย ไอ้หมวกนี้สั่งยากเหลือเกินเลยครับ
ต้องรอคิวเป็นเดือนค่ะ
รอคิวเป็นเดือนสองเดือนเลยเออมันจะรวยหรือว่าไอ้เจ้าของโรงงานทำหมวกฮะ
ใช่ค่ะพี่
เขาสั่งไป
เป็น
เราสั่ง สั่งไปไม่เยอะแล้วครับอยู่ที่ว่า
แล้ว
หมวกตัวหนังสือกลับด้าน ผมก็ประทานโทษถ้าช่องดำเนี่ยไม่กลับนะแต่ช่องเนี้ยมันกลับด้าน ผมก็กลับกล้องไม่เป็นครับ พยายามกลับกล้องมาหลายครั้งแล้วมันก็กลับไม่เป็นฮะมันก็ทำได้แค่เนี้ยต้องบอกตรงๆนะฮะทำได้แค่เนี้ย สีดำ ก็มีสีดำสีขาวเป็นภาษาอังกฤษก็มีครับเป็นภาษาอังกฤษก็มีนะครับ
วันนี้ผลิต
จะใส่คู่กับเสื้อ <laughs> เสื้อก็เป็นเสื้อขุนดงนะ เนี่ย
น้ำปลาบวก
เสื้อเป็นเสื้อขุนดง นะ
ได้ค่ะ
เนี่ย
หนึ่งชิ้น
ของหลานทำกันครับหลานทำกันนะฮะผมก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา <laughs> นะครับ
ไปน้ำอะไรดีคะ
พระก็ยังมีครับเอาไปพระมาดิ
เอาน้ำเปล่าน้ำแข็ง
สั่งทั้งเพจนะครับสั่งทั้งเพจนี้ครับสั่งทั้งเพจเนี่ยครับ เพจไล่องุ่นการดาเนี่ยบ้านฟ้าบ้านฟ้านะ ไล่องุ่นการดานะครับ
กาแฟส้มนี่ไม่ใส่โซดาไม่ใส่โอเค
นะครับ
ส้มนะคะแต่ว่าแก้วทุกคน
อันนี้มันกลับตัว พระอ่านพระยี่ห้าพุทธศตวรรษครับ อันนี้ของแท้นะ อันนี้แท้ครับ ผมยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ปลอมนะครับพุทธาภิเษกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสังฆราชวัดบวร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นิมนต์พระเกจิอาจารย์ที่ โด่งดัง ที่สุดเวลานั้นร้อยแปด รูปมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกสามวันสามคืนนะครับ สี่ใบแดงอันนี้สี่ใบแดงครับสี่ใบแดงครับ อันนี้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจากที่นี่ไม่มีปลอมครับ ผมยืนยันครับ ขอบคุณครับมีหมวกสามใบเลย อ๋อใส่หมวกแล้วจำไม่ได้เลยใช่ไหม ถ้าถอดอย่างเงี้ยจำได้เนี่ยนะ ส่วนใหญ่ผมตำรวจทหารเนี่ยจะชอบใส่หมวกครับแล้วก็ใส่หมวกของตำรวจทหารนี้จะจะใส่ปิดตาครับปิดตาเพื่อบังคับให้เราต้องเชิดหน้าขึ้น มันจะทำให้ดูสง่า จะทำให้ดูสง่านะครับทำให้ดูสง่า แล้วเวลาจะ ยิงข้าวหลาม sniper ดูกล้องเนี่ยเราจะมาบังแสงแดดครับเอียงข้างได้อะไรได้บังแสงแดดนะครับบังแสงแดดนะครับบังแสงแดด แต่ถ้าจะเข้าปะทะจริงๆก็ จะ ใส่ข้างหลังอย่างนี้ครับ จะใส่ข้างหลังอย่างนี้เพื่อไม่ให้เกะกะนะครับเพื่อเปิดมุมมองให้กว้างขึ้นนะครับ ใส่หมวกเงี้ยไม่โดน พอใครเขาจะมองหน้าเราเราก็ก้มหน่อยฮะก็ไม่สบตากับเขาก็ไม่มีเรื่อง <laughs> นะครับ มีครับที่ร้านมีครับหมวกกับพระที่ร้านมีครับ อ้าวมาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยนะครับ จากการที่ ชาวจีนนะครับประชาชนชาวจีน ลักลอบ จะหลบ หนี เข้าประเทศไทย แล้วไปเหยียบกับของเขมรจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ ได้รับบาดเจ็บสาหัสพอได้รับบาดเจ็บสาหัสปุ๊บเนี่ย โดยหลักแล้วเนี่ย ประเทศจีนเขาเดือดร้อนครับ ประเทศจีนเขาเดือดร้อน นะฮะ มันก็จะทำให้รู้ว่า เขมรเนี่ยลอบวางกับจริงๆนะครับจากที่เราเผยแพร่ข่าวไป เอาทูต ของ ทูตทหารแต่ละประเทศมาดูแล้ว แต่อันเนี้ยจีนประจักษ์ชัดเลยนะครับ คน ของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจะทำให้จีนไม่พอใจเขมร ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ยิ่งขึ้นไปอีก นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ที่มันมาปฏิเสธว่าไม่ได้วางกับไม่ได้วางกับครับปรากฏประชาชนชาวจีนไปไอประชาชนชาวจีนคนนี้มันอาจจะเป็นแก๊งสแกมเมอร์หรืออาจจะเป็นคนที่ถูกหลอกลวง แต่ว่าจีนในฐานะที่เป็นประเทศมหาอำนาจ เขาจะต้องแสดงการปกป้องประชาชนพลเรือนของเขาเหมือนเกาหลีใต้ ประชาชนเขาไปถูกจับ ถูกทำร้าย จนเสียชีวิตที่เขมรเขาก็ต้อง action แสดงให้ ประเทศเขาเห็นให้ประชาชนประเทศเขาเห็นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจีนเขาจะต้อง action ถ้าประชาชนชาวจีนทำผิด เขาก็ขอร้องให้ไทยให้เขมรจับส่งเขาลงโทษแรงนะครับ เขาลง เขาลงแรงนะครับเขาลงแรงครับ ดีครับ ความซวยซ้ำซ้อนเกิดขึ้นนะครับ ความซวยซ้ำซ้อนเกิดขึ้นกับกัมพูชานะครับ แต่ว่าสถานการณ์การสู้รบเนี่ย มันก็ทำขู่ไปอย่างนั้นแหละครับเพิ่มกำลังตรึงกำลังเสริมกำลังอาวุธหนัก ผมคิดว่ามันไม่กล้าปะทะแล้วครับเขมรนะฮะ มันไม่กล้าปะทะแล้วครับ พอมันเจ็บเที่ยวที่แล้วเนี่ยมันจำ ยิ่งกว่าหมา โดนไม้คมแฝกอีกนะครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยยิ่งกว่าหมาโดนไม้คมแฝกอีกนะครับ ไอ้ทหารเขมรที่มาอยู่มันยังไม่รู้นะครับว่า ปกติทหารแต่ละประเทศมันก็ฮึกเหิมอยู่แล้ว ฮึกเหิมอยู่แล้วนะครับฮึกเหิมอยู่แล้วเพราะถือว่ากูก็มีอาก้ามึงก็มี เอ็ม สิบหก เดี๋ยวมาดวลกัน แต่มึงระวังจะโดน cluster bomb นะ cluster bomb เนี่ย พรึมเข้าไปอ่ะมันเหมือนกับ ระเบิดลูกปลายอ่ะพรึมเข้าไปเนี่ยกวาดหมดเลยนะครับหมดเป็นกองร้อยเลยนะครับทีละกองร้อยกองร้อยกองร้อยทีละกองพันเลยนะครับ สองลูกเข้าไปก็ระดับกองพลน้อยมึงละลายไปแล้ว เพราะนั้นเนี่ย คุณอย่ากระเฮี้ยนกระหือรือที่ให้เกิดการสู้รบกันเลยนะทหารเขมรนะครับ ผมคิดว่าบางคนก็คงจะ ฟังภาษาไทยออกนะครับ ปล่อยให้ รัฐบาลเขาคุยกันไปเจรจากันไปนะครับ รอบที่แล้วใช้ไปแล้วครับ รอบที่แล้วก็ใช้ไปนะครับผมไม่รู้ว่ากี่รอบ ไม่รู้ว่าลงไปกี่ลูกนะครับ cluster bomb เนี่ยพรึบเข้าไปนะครับเพื่อทำลายเป้าหมายมันถึงตุยกันไปตั้ง หลายพันนะครับตัวเลขว่าประมาณ หกพัน หกพัน กว่า หกพัน กว่าศพนะครับ เจอ cluster bomb เข้าไปนะครับ แล้วผมโดยส่วนตัวผมเชื่อมั่นท่านผู้บัญชาการทหารอากาศคนปัจจุบันนี้นะ ว่า ท่านฟาดแน่นะครับท่านฟาดแน่แล้วก็รุนแรงด้วยนะครับแล้วก็รุนแรงด้วยนะครับ อย่างที่มีคนกลัวว่าเขมรจะใช้โดรนมาบอมเรา ผมคิดว่า ถ้ามันลองทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะโดนหนักนะครับแล้วผมเชื่อว่า ผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ย กล้าที่จะลงมือ นะครับผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับว่าผู้บัญชาการทหารอากาศกล้าที่จะลงมือ รัฐบาลเขาก็ปล่อยให้ทหารตัดสินใจได้ นะครับ ใส่เสื้อเท่เลยครับ <laughs> เสื้อตัวนี้ไม่กี่ร้อยครับเนี่ย เขา ไม่มียี่ห้อแล้วครับเขาแขวนกว่า แขวนขายที่อะไรวะ ไอ้ รถขายเครื่องหมายตำรวจนะฮะ วันนั้นผมจะไปเขาใหญ่มั้งครับผมอากาศเย็นๆแล้วก็ฝนโปรยๆด้วยอันนี้มันมีฮูดข้างบนไง ฮูดฮูดข้างบนนะฮะผมก็เลย แวะซื้อมาแวะซื้อมาตัวนะครับ แต่ว่ามันเป็นตรงนี้มันปักสีขาวเลยเป็นรูปปีกบินอะไรไม่รู้ผมก็เลยเอาสีดำมา เอาสีดำมาทาผมชอบสีดำครับเอาสีดำมาทานะครับ ไอ้ตรงนี้ไว้แขวนอะไรวะเนี่ย แขวนที่จริงแขวนแขวนมีดนะ ที่จริงตรงนี้แขวนมีดนะฮะเนี่ยตรงนี้แขวนมีดนะครับเนี่ยเป็นมีด มีดสนามอะแขวนมีดอย่างเงี้ย จะมาแขวนเงี้ยนะฮะ จะมาแขวนนะฮะเนี่ยแขวนมีดอย่างเงี้ยนะ แขวนมีดครับแขวนมีดแขวนปากกาอย่างเงี้ยนะครับแขวนเชือก แขวน snap ring ส่วนใหญ่เราจะเกี่ยว snap ring เข้าไว้ไว้เวลาโรยเขาหรือปีนขึ้นต้นไม้นะฮะ พกข้าวหลามก็ได้ <laughs> ใช่ฮะข้างในนี่พกข้าวหลามได้สองกระบอกเลย มันมีข้างใน ข้างในเนี่ยพกพกข้าวหลามได้สบายเลยครับเนี่ย พกพกข้าวหลามสบายเลยครับข้างในเนี่ยนะครับ ผมว่าราคามันใช้ได้ไง เนี่ยพกข้าวหลามได้
เป็นข้าวแล้วมัน
ภาคใต้รัฐบาลกำลังเร่งเยียวยาอยู่นะครับ รัฐบาลกำลังเร่งเยียวยาคำว่าเร่งเยียวยาคือ ตอนนี้ทราบว่ารัฐบาลอนุมัติ เงินชดเชยให้แก่ผู้สูญเสียชีวิตกรณีน้ำท่วมภาคใต้เนี่ย รายละ สองล้านบาทรายละสองล้านบาทนะครับแต่ว่า มันต้องมีใบมรณบัตรก่อนไงมีใบมรณบัตรนะครับทางฝ่ายปกครองก็ต้องเร่งออกใบมรณบัตรนะครับแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
นักเรียนนปอตามมาขอถ่ายรูปครับ
อ๋อได้ลูกได้ได้มาถ่ายเลยมาโอเค